สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อยากกินตำมะกอก นี่ อุ้ย น้องกระต่าย น้องที่บริษัทเราชอบกินมากเลยนะ แหมว่าจะเก็บแบบไม่อัดคลิป เอาซะหน่อย อืม กัน วางไว้ที่เดิม ตำอร่อยดีใส่ ปูปูปลาร้า นี่เดี๋ยวตำกับอันน่ะอ่า มะม่วงหาวมะนาวโห หรือ หรือมะม่วง เอามารวมๆกันตำๆกินแล้วก็ขับถ่ายดีดี ดกด้วย ดกด้วย มะม่วงหาวมะนาวโห เดี๋ยวกัน เนี่ย เป็นตาดกนะ มะม่วงหาวมะนาวโหหิ้ว จะไปเก็บข้างบ้านดีกว่า ลูกเล็กๆอ่อนๆนี่ก็ตำอร่อย อ้าว นี่ดอกของเขาอ่ะ อันนี้ดอกของมะกอกฝรั่ง ตัดทำสาวเขาหลายรอบแล้วนะ คือยิ่งตัดทำสาวเขาก็ยิ่งติดดอกออกผลให้เราไง เออ อืม ไปแล้วไปตำ ใส่ปูปลาร้าแซ่บๆ แค่นี้นะ